กระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุมประพฤติ เตรียมพบกับการแข่งขัน Street Food สร้างอาชีพ Season 3 เฟ้นหาสุดยอดฝีมือด้านการทำอาหารประเภทอาหารคาวและหวานจากทั่วประเทศ ร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้เหล่าจอมยุทธผู้เข้าแข่งขันทั่วประเทศ Kick Off พร้อมกัน 2 พฤษภาคม 2567 นี้ แล้วพบกันที่ตลาดน้ำสองคลอง วัดตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร
กระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุมประพฤติให้มีการศึกษา เรียนรู้สร้างงานสร้างอาชีพ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยโครงการ Street Food สร้างอาชีพ เพื่อยกระดับฝีมือการทำอาหารพร้อมทานเพื่อสร้างอาชีพ พร้อมมอบโอกาสแห่งความสำเร็จ และสร้างความมั่นคงให้แก่ผู้ก้าวพลาด เพื่อแก้ไขฟื้นฟู และสร้างทรัพยากรที่มีคุณภาพคืนให้กับสังคม